รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรัก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับโน้ตและก็พี่ภูมิค่ะ ผู้ชมทราบกันไหมคะว่าเรื่องของการตกหลุมรักใครสักคนเนี่ยเขามีการทำวิจัยกันด้วยนะคะ ในประเทศอังกฤษค่ะ เขามีการสุ่มถามมาด้วยค่ะ ว่าเรื่องของการที่เวลาเราเดินสวนกับใครเนี่ยอะไรเป็นอวัยวะที่ดึงดูดสายตามากที่สุด
พี่ว่าที่อังกฤษนี่ก็ต้องชอบมองสาวๆที่ตรงไม่หน้าอกก็ต้องขาหรือสะโพกแน่เลยใช่ไหม
ผิดถนัดเลยค่ะ เพราะว่าผลการวิจัยออกมานะคะ ว่าหนุ่มๆสาวๆชาวอังกฤษค่ะ เขาเห็นตรงกันว่าสิ่งที่สะดุดตามากที่สุดอันดับแรก
คือ
ก็คือดวงตาค่ะ วันนี้เลยมีเคล็ดลับในการดูแลถนอมสายตาคู่สวยมาฝากกันด้วยค่ะ อย่างแรกคือ ใช้สายตาในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ แล้วก็อย่าเพ่งอย่าจ้องมองเป็นระยะเวลานานๆนะคะ
แล้วก็แน่นอนนะครับการขยี้ตาด้วยก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับเพราะขยี้มากๆเนี่ยอาจจะอักเสบได้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครใช้สายตาเยอะๆเนี่ยก็แนะนำให้พักผ่อนเยอะๆด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าหากต้องใช้สายตาอยู่บริเวณที่มีแดดเยอะๆจ้าๆเนี่ยต้องสวมแว่นกันแดดทุกครั้งด้วยค่ะ แล้วก็อย่าเพ่งกลางแดดนานๆ ตาเราอาจจะเมื่อยล้าได้ค่ะ ส่วนสาวๆที่ชอบแต่งหน้าก็ต้องรู้กันด้วยนะคะว่า การที่เราไม่ได้ถนอมดวงตาแต่งหน้าอาจจะรุนแรงกันไปเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดถุงใต้ตาค่ะ แล้วก็ถ้าหากมันบวมมากๆนะคะ อาจจะเอาสำลีชุบน้ำเย็นค่ะ แล้วก็มาแปะบริเวณที่เปลือกตาของเราก็จะช่วยได้ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะคะ เราช่วงหน้ามาลุยกันกับน้องๆที่โรงเรียนศึกษานารีวิทยาช่วงรักเลือกได้ค่ะ
พอเราแบบเริ่มอยากจะเข้าใจผู้หญิงแล้ว เราจะปรึกษาใคร
เพื่อนครับ
อ๋อแล้วเพื่อนให้คำแนะนำดีไหมครับ
พึ่งไม่ค่อยได้
พ่อกับแม่ค่ะ พ่อแม่ย่อมมีประสบการณ์มากกว่า พ่อกับแม่ค่ะ
ถ้าลูกชายคลอดมาแล้วเห็นตอนคลอดเลยได้หรือเปล่า
เราก็มีตั้งแต่ทำเลยทำในช่วงเด็กก่อนเข้าโรงเรียน ซึ่งตรงนี้ต้องดมยา หลังจากนั้นก็ไปที่ 13-14 ขวบอะไรอย่างนี้ก็ฉีดยาชา
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว